ค่ะและนี่ก็คือ Red Dragon นะคะ หรือว่ามังกรแดง ที่เราเรียกว่ามังกรก็เพราะเป็นประเภทเกล็ดเคลือบนะคะ จะเห็นว่าเกล็ดของเขาจะนูนและหนากว่าปลากัดปกติทั่วไปนะคะ เหมือนเกล็ดมังกรในวรรณคดีนั่นเองค่ะ เราก็เลยเรียกว่าดราก้อน เป็นแฟนซีประเภทหนึ่งนะคะ แล้วที่เรียกว่า Red ก็เพราะว่าเครื่องหางกระโดงและชายน้ำของเขานะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ จะมีสีแดงนะคะ เราก็เลยเรียกว่า Red Dragon นะคะ ซึ่งพวกดราก้อนนี่มีหลายสีเลย ไม่ว่าจะดำเขียวแดงและสีอื่นๆ สีทองก็มีนะคะ ก็จะมีลักษณะสีที่แตกต่างกันไปนะคะ เป็นไงแต่ละตัวนะคะ เครื่อง เวลาเขาพองเห็นไหมคะ จะสวยมาก นะคะ เห็นไหมคะ เกล็ดเขาจะใหญ่นูนหนาเหมือนเกล็ดมังกรนะคะ แล้วก็เป็นประเภทเกล็ดเคลือบนะคะ มีเสน่ห์นะ ดูเท่ คม